สวัสดีจ้ามื้อนี้มาเจอกันอยู่อีกแล้วเด้อมื้อนี้น้องสมไปโรงเรียน แล้วมีถ่ายน้องสมสิพาพี่น้องมาแอนกินไอ้ อ่อมอีปูจ้ะนี่อีปูน้องตองน้องสมน้องคนมาวางวันเสาร์อาทิตย์นี่ล่ะ อืม ต้องสีออม <coughs> ต้องสีป่นจ้ะอันนี้ก็สิไว้จะดอง นี่น้องใส่ตำบักหุ่งแซ่บๆอีปูตัวน้อยๆ เดี๋ยวก็รออยู่เห็นไปแกะกันเด้อแกะเอาอัน น้ำมันมันแล้วอยู่กระดองอยู่เอิกมันแล้วก็สิมาตำตำกองเอาน้ำมันมาอั่นเคี่ยว ให้มันขึ้นเหลืองๆมันปู
อย่ามาออมใส่
มันปูที่อายุเฮ็ดเรียบร้อยแล้วจ้ะ ปูเหลืองๆกับมันปูแล้วก็ม้วนก็มาตำกองเอาอีกจ้ะนี่ อย่าไปเบิ่งตอนออมพร้อมกันเลยจ้ะเด้อไอ้ยุ้ยก็สิมาออมอีปูเด้อมันอีปูตำเบิ่งในลูก
มาจ้ามันนี่
อีปูนี่เคี่ยวไว้แล้วน้ำมันมัน กับพริก แกงมีกระเทียมเกลือ พริกแห้งจ้ะตำเรียบร้อยแล้ว ใส่เลย
โอ้ เศษพริกกระเด็นไปหมดเลย
อืม
ปรุงรส
อูมามิ ชุบ
ผงหัวโอก
แน่ <laughs> บอกมันจะอยากกันเนาะบาดนะ นิดนึง อืม
ผง น้ำใสขาด
หน่อย นี่ใส่ไปแล้วมัน
น้ำเพิ่มความแซ่บ
อืม
<coughs> กับน้ำหอม
เดี๋ยวขึ้นข้างได้บาด มาลูกมา
ไฟกระติดดีครับ
เออ มีจ้ะผักออมใส่มีต้นหอมผักชีลาวผักกะแยงผักหรือผักอีออโอ้แม่งเกาะอีออมบ่ลูก โอ้เหลี่ยมตา นี่จ้ะกับลูกโดดนำใส่ผักด้วยจ้ะเดี๋ยวรอ เพราะอีปูเฮาก็สุกอยู่แล้ว อืม คนมากันนะลูก
คนอยู่นี่
มันลูกโดดเฮาลูกโดดยังไงเนาะ
โอ้
อืม
ผักเกือบไหมเลย
มันออมอีปูดอกออมผัก <laughs> ออมผัก ให้ผักสุกแล้ว ควรลงนะเอาลงนะ
อืม นี่ไฟอันนี้มันติดขึ้นมานะหอนมือ
อ๋อ มา อ๋ออ่ะโอเค
ช่วงควนอีกกระแสบตาน้ำตากระไหลวัดที่นี่
อืม อาจ้ะเดี๋ยวติดตามเมนูต่อไปเด้อ
ต่อมาน้องสมก็จะมาป่นปูจ้าอันดับแรกน้องสมก็แกะปูไปแล้วจ้าน้องสมเทลงไป ตำแหลกจ้ะ
ตำเป็น
ระวังเด้อน้อยๆนั่นกระเด็นหัวตาเด้
ตำเป็นอะไรอย่างนี้ล่ะ
แหลกอยู่ดอก เห็นว่าตำยั่วๆจั่งซี้มันก็แห้งอยู่ดอก
เหรอ ตำเรื่องหน่อยปากเปียๆนั่นดิยำยำกินน้ำแน่กินหยังกินน้ำแน่ยายกินน้ำแน่เร็วนี่อ่อนมาแลบลิ้นใส่อีก ตำแห้งในแม่ขั้วน้อยเอ้ยตำดีๆหนุ่มนั่นน่ะ
เนี่ยมันกระเด็นไปหาน้องนั่นดอก
โอ้ยน้องเรียกกินหนูหลานน้องยำปากขาอยู่นั่น ตำแหลกๆเด้อบ่แหลกกลางเขาเขาว่าเรียกกลางญี่ปุ่นนะ
โอเคแหลกแล้ว
โอ้ย
แหลกแล้วจริงๆเอาพริกผงลง
แหลกแล้วพะนะ เออ เดี๋ยวผมบื้อมาเด้อกินบ่ได้เด้มันเผ็ดอยู่นี่เออ เออพอ เผ็ดที่กันน่ะแม่กินบ่ได้ซ้ำโตนั่นล่ะ โอ้ยมันมีน้ำซะแล้วมันจะเอาน้ำบ่เอาน้ำปลาแดกอะ
นั่น
แดกบ่เนาะ อีปูเนี่ยกะยันค่าข้ออยู่ดอกคือกลางอีปูนี่
บ่ค่ะรับรอง
เอามีมาใส่ใส่ไหมลูก
ซอย
นี่ไหนเนี่ยหมู ตัดต้นหอมนี่แหละใส่
ซอยน้อยๆบ่
บ่ตัดใส่นี่เลยแหละ
ปาดคาได้เนาะ
ยังซอยเอาอ่อนซอยใส่นั่นน่ะ
ใส่ใส่
เออ ตัดท่อนครึ่งแล้วก่อน
นี่บ่
ตัดท่อนครึ่งเลยไหมตัดต้นมันเออเออ เออ
อืม ตัดออกเลยเนี่ยอันสั้นๆ
เออเอา เอามันทัดบ่ลูก
ฮะ
เอามันทัดบ่
เนี่ย
เออนั่นล่ะเออนั่นล่ะ
เฮ็ดบ่เป็น
โอ้ยนี่ว่าเป็นเนี่ยเออนั่นล่ะ
คือบ่หาเขียงมาให้หลานแหน่น้อ
เออ นั่นล่ะ จะสิมุนข้ามุนเนี่ยได้ไหมล่ะ
มันสิบาดมือ
เออ ว่าน้อยกี่น้อยโพดน้อยข้างน้อยเนี่ย เออ คนไทยว่าเป็นซื่อนี่ล่ะ มีดเขาอยู่คนหนึ่งปาดว่าเป็น
อืม
คนอยากได้มีดเขามือ
<laughs> อืม
ยังไงฮะจะร้องทำไม อือหือ
เสร็จแล้ว
โอ้ยตำนี่ส้มอันนั่นก็นี่แม่ลูกอย่าเฮ็ดแบบนั้นแหมของกินก็อย่าเฮ็ดแบบนั้นตำดีๆโอ้ยน้ำร้อนขวมใส่มันจะเนาะอู้อันอ้อมอันนี้นี่ตีนี่น้อยนะที่อื้อขาคนน้อยถึงอยู่มื้อนี่กินบ่พี่น้องเอ้ยสิอ้อมเล็กน้อยสู้กินนี่ร้านก็ดื้อคักดื้อแนวตีมันจกเอาฝาหม้อข่อยเอ้ยพิงวิ่ง พูดปางนั่นน่ะกินน้ำแน่ยังไม่ได้ชมกินน้ำแน่
เอาเอาไปกินเลยนี่
เอาให้ดีลงให้ดีเลย
จ้า
เอาจำไม่ได้
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้มันนี่มีสีหนังเนาะผู้หาผู้หาไปอัน
งานศพ
ขอเครื่องเสียงอยู่
ออกเครื่องเสียงนนปะติวพี่น้องหมดแล้วนะพี่น้อง
มาแล้วจะมากินเขากับผูกควายเนี่ยใส่แสบจ้า
เออเออแน่ลูก
สวัสดีครับ
มาเด้อจ้าเด้อปีใหม่คนจะเสียกันมากินน้ำกันมา
เมียงเนี่ยหนึ่งปลาจ้ะปลาก็มีซุปซุปบักติ้วนี่ซุปบักติ้วมีอาหารบ้านๆเลยมื้อนี้ยายว่ากินแต่เนื้อแต่ไก่ซั่นว่าเลยมีแต่อาหารบ้านๆเลยมื้อนี้
นี่ออมพี่ปูเหรอยัง
แม่เอาไม่กูอ่ะนี่แก้วปลาแดกส่งพาบัว
ต้นหางมัน
ฮะวันนี้ปู
ว่าอีปูอีปูเหมือนกัน
อ๋อเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อปูจังว่ะอืมปลากินบักติ๋วยายกินบักติ๋ว
มันก็เกี่ยวเมื่อไหร่
ลานี่ละอืมอืมอืมบัวกินกับปนบัวบัวหอมแดงเห็นไหม
อยากกินจัง
ของอยากด้วยพี่น้อง
ไปสาวน้ำคือว่ามา
โอ้ยยังไม่หมดขอสั่งเจ้าหมด
เอามาหอนหอน
อืม
เหมือนบางใบนะ
โอ้ยลูกดอกแก้วเลือบบาทนี่อืมไม่เยอะเลยผลเลย
เอาถามสมีมันถือสมีไม่สมีเกิน
เอาไปนะต้องระบุเนี่ยหายลงไปนะไม่ต้องระบุหรอกให้ชื่อขอบใจชื่อ
ขอบใจขอบคุณเด้อที่เอาบักขามส่งมาให้
นี่ยังโมวี่
มาวิ หนูวีกับนิวัฒน์
แบบนี้วะ โจ เอ้าลูกผู้ใด
มันไม่ใช่จริง
ฮะ
มันไม่ใช่จริงนะ
เอ้าก็จำชื่อแม่ได้บ่ล่ะว่าแม่ชื่อสิน
เอาจำได้ก็จำได้เรียกของมันเนาะ
อืม
ตักแต่ว่าตัก
มันตัดบ่ได้อันเนาะเอ้าบอนกินหอมหัวนี่แหม่ เอ้าจังหยังไง
เอ้า งานเกิดที่เก่าน่ะ
แยกออกมันหัวใหญ่ เอาหมุนไปเรื่อยๆเอาหมุนโต๊ะกับของหมุนหน่อยนี่ นี่เนื้อปลายาย
โอ้ยสามสิบคนนี้หนึ่งห้อง
อืมหมูก็ซื้อมาให้ยายกินเขาว่ะ เอา
นี่นะ
นี่เนื้อปลายาย นี่แก้วไหนนี่ หอมหอมเนื้อปลาไหม
เอาใจเลย
ที่มามันจะหลายมันเห็นมันอยาก ตอนนี้มันอยากก็ถือว่าปิ้งไก่ด้วยกันนี่
ไอ้
อืมเนื้อปลาหอมดีดิ จะไปเรียนมี
ไปถึงงานไหนที่ปวด
อืม คนนี้เรียกออริปูมันมัน
ตั้งแต่ตักออกมาตักนะผู้ใดบอกว่าจับตักกัน
จังเลยยาย
ย่าวันนี้กับขันย่า อ้าวกินหนักตัว
ฮัลโหล เร็วๆกินปลา
มื้อก็ได้ยาแล้ว
อืม
เป็นอะไรอีก
ยาบำรุงเลือด
ฮะ
ยาบำรุงเลือด
ถูก
อืม
มึงเรียก มึงเรียกจัง
กินป้องกันไว้
กูว่าให้กินป้องกันบอก
อืม มันยังมากิน
มึงขอวิ่งเลย
แต่ก่อน
กินหมดจะหน้าไหม
ที่ได้
อืม
มึงกิน
ยาได้ยาอยากกินให้กินน้ำดูหรอกทำยังไงบ้างกินน้ำหรอก
อืม <laughs> แล้วถึงมึงจะบอกอะไรเหรอเจ้า
กินไม่กินยังหิยังมึงไง
<laughs> พี่แกเห็นไม่ได้นี่นี่หอมหอมเนื้อปลาหอมดีอยู่ มันคือหรอกมันหอมหอม กินนี่ได้เป็นไรย้อนเย็นบ่ล่ะ กินหอมใช่อยู่
ก็มาห้อนลง
อืม
ยังเป็น
อืม
อยากเย็นกลายเป็นห้อน
อืม
เป็นยันตัวมากอย่าอย่าไปใส่ได้เหมือน ต้องกักด้านมัน
นี่หรือ ถ้าเจ้ากินกัน
อืม
หลายเรื่อง
กัดเป็นหนัง
ก่อนหาน่ะแม่นี่มันอืม กดดันประจำเลยย่าย เขาเห็นเรื่อยว่ะ
มึงจะมึงมาตั้งนะ
ต้องตั้งโรงแรมห้อง
หรือแต่เปล่า
นี่เลย
อืม ห้างออกบ้าน
น้ำสาร
มันหนวดบ่
อืม
เขามาให้น้อยออกบ้าน
มันออกออกคนอยู่ว่าเกี่ยวเนี่ยถามว่าอยู่เลย
แยกกินปลา ปลาแซ่บหรือปลา อืม
วัยรุ่นไม่หลายอืม
อืม เป็นไงตัวเราคนชูมือนี่
ยังนั่นเนาะ
คนกินหอดแม่เจ้าของ
เขาหาไปซื้อแล้วไอ้โจไอ้ไอ้ก๊อบมูซ้ำนะ
เมื่อเราผสมนี่แม่หนุนปลา
อืม
เมื่อเราผสมนี่
อืม
เออ
มันต้องผสมกับอ้วน
มัน
ต้องเนี่ย
มันกัน
ว่าแม่แล้วกัน
มันพ่อหมูค่ะ
อืม
ทั้งนี้
ใช่อัน
ไอ้มัน
แม่มันซื้อมาเลย
ซื้อได้ละ
ยากไม่เรื่องล่ะ
นี่ละมันซื้อมาเหมือนเจ้า
มันก็ยากเหมือนสมไม่กันหนึ่งหลังว่ะ
อืม อันนี้ปูกระเจี๊ยบ อืม ทำหวานนี่ดิ ก็เกิดว่าอะไรได้เนี่ยมันชุ่มนะ
เนี่ยซื้อมันเกิดเกิดล่ะ
อืมนี่ปลานี่ปลา
ของแม่หลังมาทาก็มันผูกปากทายุ่เป็นยังเปลือกมันก็ซึม
เออหวานหวานดีอยู่
ไอ้ตังมากินเขาแม่ ที่เราอยู่ในห้อง
เอ้ยเอ้ยน้ำแรงเอ็มผู้หญิงคือ
เอาไปอย่างนี้แต่ไม่เพียน อันนี้ใครจะกิน
หนังขูดป่ะอันนี้ <coughs> อยู่ใกล้นี่เอง
ตะกี้แล้วมากมาตอนนี้ก็มาเปลือกแล้วอย่างผู้สีอัน
อืม
นั่นเหมือนยุบด่ามันเนี่ย
<laughs> ย้ำยังใกล้แล้ว
เนี่ย
เคลียร์เฉย
ไปใจรอ
อืม อืม อืมแห้ง
แต่แล้ว ลงนั่นนะคือกระปุ่นกินกับอันเขา
อืม อืมอืม
คือไก่น้ำบักมันจำหรอก
อืม
ใช่แล้ว
แล้วสิบบาท นี่หามือว่าเหมือนหรอก
ไหนไงซ้ำที ยี่สิบ แม่แม่บอกว่า
อืม
ไอ้ข้าวเจ้าเรียนนะอันนี้หน่อยเข้ากันกับข้าวเจ้ามาหลุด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 
อืม
แล้วมันก็คือบาน
อืม ย่างที่ตายอีกเนี่ยก็สิว่าลูกอีกเรื่องนั้น อืม ก็ดังขึ้นตา อืม เฮ็ดเฮ็ด อืมนี่ เดี๋ยวประหยัดจับลงไป
จำจนจบกันนะ
อืม
อืม น้ำตาลใส่น้ำบ่
หืม ถ้าใส่
เอาตั้งหนังเผาเลย
บ่ น้ำเผาเอง
บ้าน
ผงชูรสไม่ใส่ น้ำตาลไม่ใส่
ใส่แต่น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวกับเกลือซื่อ
ไปเบิ่งในคลิปเลยก็ได้คันบ่เชื่อ
ๆอืม อืม อืม
สั่งแล้วน้ำผักกับตังอยู่เหมือนกัน
ช่วงนี้ใหญ่ ก็ไม่หยัง
กัน
เออ
หอมหัวได้เว้ยหอมแดง
โอ้โห โลที่โลยี่สิบบาท
กินน้ำดูเดี๋ยวนี้
น้ำมะพร้าวเมื่อหรอวะ
หิว
มาแล้ว
อ๋อเอ๊ะจริงว่ะ
มาแล้ว อืม ก้าง กินนี่แหละ ว่าใครอยากว่าเงินอยู่ได้บอกไรต้องเราอ่ะ มันยังไงยังไงบอกไร
อย่าง
ต้มผัก
เหมือนเหมือนกับสัมผัสแกวนนะแม่
อืม
แม่ค่ะ ใบนี่มันก็สิอันคือจังใบผักแป้น
มันมีอะไรเนี่ย อืม อ้าว หืมมาแล้ว เปิดยังเหมือนว่า ทำผู้มาเบื้องหลัง มาเบิ่งเพิ่น
มาแล้วพี่น้องมากินน้ำมันกินเด้อ
ให้เราเบิ่ง
กินไก่ที่อิ่มเหมือนเด้อ
เออจังเดี๋ยวก็บ่มา กินทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง จนมาหอดเย็นก็ยังบ่มาอยู่
อืม
กินถาจนมาสิอิ่มโลก ก็ยังบ่มาอยู่
สมผักหวานโพด
โอ้น้ำข้าวนี่นี่ขนาดว่าน้ำผักเบาแบบเบาหวานแห้งนี่นี่
มันจุ่ม
หืม
น้ำข้าว
อืมก็หวานสมเด้อ สมก็ดี
ว่ามันหวานบ่สุก
เอาเขาก็กินสมเนาะ น้ำใบความหวานหมดเลย จะกินวันบอกความหวานก็ใส่แล้ว มันมีลาบนไห้เด้อมันลาบนไห้มันเกิดได้ หันลาบนไห้มันเห็นมึงเอาหลงเนี่ยเปิดในตู้นะ หน้าขาว
เออ มันยังดีนะ
ยังงามงามขาวขาวบ้านที่บ้านเหรอ
แม่มันก็เป็นแบบนี้
มันเป็นยังบอกว่าจะมาเกิดล่าขาวๆนะ
ไม่ต้องบอกนี่
เกิดล่าขาวยังเป็นล่า
มันกินขาวบ่ฮู้ว่าล่าเชื้อรา
ได้เลย
หูอยู่แต่ว่าอันนี้
เป็นกลาง
ปอกใส่หยังล่ะนั่นน่ะ
นี่กินมันนี่กินล่าสิ
โอ้ นี่นี่มันอยู่นี่
นี่ละกินบ่ได้
อืมไม่
กินมาได้เบิดทั้งนั้นเลยบ่
บ่
มันเป็นเหมือนมอนั่นว่า
มาเบิด
อืมเอาหมดไหนมันเหนียวอ่ะ อืมปล่อยมันเหนียวอ่ะ
เขาคือว่าปอกเบิ่งว่า
เอา
แม่เอาเอาเนี่ย
เดี๋ยวเอาไหน
อืมนี่ไอ้สิ
มันต้องเปิดเดี๋ยวอะไร
อันนี้เป็นหยังไง
ล่ากัน อ๋อ มันมันเป็น
เอ้า
อ้าวอยากกินนั่นเนี่ย
โอ้กินบ่ได้ดอก ล่า กินล่าหลายคน
ส่วนนี้มันเป็นล่าบ่แม่นบ่
ฮะแม่ก็เป็นตัก
อืม
อืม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  ทำอย่างตรงนี้ได้อ่ะ อย่างตรงนี้ไม่แห้ง อืม ไข่ มันเป็นแบบ ขาไก่
อืม
อืมแต่ไข่ว่ามันขาไก่
เขาหูสิเพิ่งเขาวันนี้
อืมทั้งหนังเมืองเขา ก็ไม่ว่ามันน่าจะเขาสูงไม่ได้
เขาแบบนุ่น
เขาไปยังเขาขี้ดินบ่แม่นเขาขี้หิน
มันบอกอยู่มันก็ไม่แม่นว่าเขาสูงแบบนั้นนะแบบอ้วน
ๆแบบคือจัง
มันคือหวังเฮา
ฮะ
มันคือหวังเฮา
อืม หนัง
ไม่สมตื่นแล้วเหรอ
ฮะ
ตื่นอยู่น่ะ
มองไกลมากเลย
ฮะ
เปรี้ยวขั้นใส่ถุง
มา
นะ
ถ้าเราบดเรื่องแล้วผมต้องไปว่า
อืม อืมอืม อ่ะ
พี่น้องเอ้ยท่านกินมันแต่ละเขา
แซ่บๆอยู่จ้ามื้อนี้ ขอมาสั่งจับก็บ่ถูก สองคนกับยายเต็มที่อยู่ว่ะ อย่าอยู่สองคำ
เบิ่งของฝรั่งจี้
ใจหมดพ่อเครื่องบ่
บอก
อืม
อย่างน้อยบ่ค่อยกินเขา
อืมโอ้ยอยู่สองคนบ่ได้
เอากระเบิ่งเนาะแม่แม่ก็หนูเนาะนี่ไอ้ข้างหลังเนาะ
อืม จ้า ฝาก ช่องครัวครัวให้รัสเซียด้วยจ้าเด้อเราโจชาแนล กดยังก็ลูกบอกเลยแล้วลูกจำได้อืม
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม
กดตับตะไคร้กดคอมเมนต์
ยายกำลังกินน้ำอยู่ หนังสือแล้ว เอาของพี่น้องเร็วพี่น้องมาถามพวกเราแล้วย่างไง อ่า
แค่นี้แล้วจ้าเริ่มมื้ออื่นมื้อรุ่นยังเห็นกันอีก
มืออื่นมือรุ่นทั้งมืออื่นทั้งมือรุ่น
จ้า
นำกันอีก
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ